ครับสวัสดีครับ พบกับผมและทีมงานขายที่ดินโดยภาคิน รัตนะนะครับ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมที่ดินสวยๆอีกหนึ่งแปลงนะครับ แปลงนี้อยู่ในเขตพื้นที่บ้านซับชุมพล ตำบลหนองหญ้าขาว อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมานะครับ ที่ดินที่จะพามาชมในวันนี้นะครับ มีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนส4จนะครับเนื้อที่5ไร่3งาน28ตารางวา อยู่ห่างจากถนนดำนะครับที่เรามองเห็นอยู่ด้านหน้าห่างมาประมาณ100เมตรแค่นั้นเองนะครับ เป็นถนนดำ เส้นเชื่อมระหว่างถนนสีคิ้วชัยภูมิหมายเลข201นะครับมายังตำบลหนองหญ้าขาวนะครับ ถนนดำเส้นนี้นะครับสามารถ วิ่งไปยังบริเวณกม.9 ได้นะครับของถนนสีคิ้วชัยภูมิ ด้านหน้าจะเป็นหมู่บ้านนะครับบ้านซับชุมพล ที่ดินแปลงนี้อยู่ห่างจากวัดซับชุมพลนะครับมาประมาณ600เมตร โรงเรียนบ้านซับชุมพลนะครับห่างจากนี้ไปประมาณ1กิโลเมตรนะครับ เป็นที่ดินบนเนินนะครับวิวภูเขานะครับบริเวณนี้ อยู่ติดกับถนนคอนกรีตนะครับ หน้ากว้างประมาณเกือบ200เมตรนะครับ ที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ ปัจจุบันนี้ให้ชาวบ้านเช่าปลูกมันสำปะหลังอยู่นะครับ อยู่ติดกับชุมชนเลยนะครับ ถนนด้านหน้าแปลงที่ดินจะเป็นถนนคอนกรีตกว้างประมาณ5เมตรนะครับ นี่นะครับรูปแปลงที่ดินจะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับแปลงที่ดินหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ ห่างจากอบต.หนองหญ้าขาวมาประมาณ7กิโลเมตร อนามัยหนองหญ้าขาว7กิโลเมตรนะครับ ด้านในจะมีบ้านเรือนของชาวบ้านนะครับเริ่มเข้าไปอยู่กัน หลายหลังนะครับ สามารถมองเห็นวิวภูเขาได้นะครับ บรรยากาศจะมีลมพัดแรงทั้งวันนะครับ บริเวณนี้อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล298เมตรนะครับ นี่นะครับคือถนนด้านหน้าแปลงที่ดินนะครับปัจจุบันนี้ เป็นถนนคอนกรีตกว้าง 5 เมตรนะครับ ตามงบประมาณของทางอบต.เดี๋ยวผมจะพาเดินไปชมบริเวณแนวเขตที่ดินนะครับจุดเริ่มต้นของ แนวเขตที่ดินแปลงนี้นะครับ เป็นถนนคอนกรีตนะครับ ทางอบต.ยังสร้างได้ไม่สุดสายทางนะครับ อยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครมาประมาณ190 กิโลเมตรนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการ ที่จะเดินทางมาชมแปลงที่ดินแปลงนี้นะครับ ไฟฟ้าประปานะครับ ห่างไปประมาณ100 เมตรนะครับ ด้านหน้าเราจะเป็นบ้านเรือนของชาวบ้าน แนวเขตที่ดินของเราจะอยู่บริเวณแนวรั้วบริเวณนี้นะครับ จะมีเสาคอนกรีตนะครับเป็นรั้วลวดหนามนะครับปักไว้ ด้านข้างนะครับ ห่างจากโรงพยาบาลอำเภอสีคิ้วมา 22 กิโลเมตรนะครับ แปลงนี้สามารถมา แบ่งล็อกขายได้นะครับ หรือจะมาสร้างเป็นบ้านสวนได้ แนวเขตที่ดินทางด้านท้ายนะครับจะอยู่ติดกับ เสารั้วลวดหนามนะครับของแปลงข้างเคียง ด้านนี้จะเป็นทางด้านทิศตะวันออกนะครับ ยาวตามถนนคอนกรีตเส้นนี้ไป เกือบ200 เมตรนะครับ แปลงนี้เจ้าของที่ดินตั้งราคาขายไว้ที่ไร่ละ 800,000 บาทนะครับ ด้านนี้จะเป็นป้ายโครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตของทางอบต.นะครับปัจจุบันนี้ยังสร้างไม่แล้วเสร็จนะครับ ท่านใดที่สนใจที่ดินแปลงสวยๆหน้ากว้างๆนะครับวิวภูเขานะครับสามารถเดินทางมาดูที่ดินแปลงนี้ได้ ห่างจากตลาดสดเทศบาลสีคิ้วมา 16 กิโลเมตรนะครับ ถนนคอนกรีตจะมาสิ้นสุดบริเวณนี้นะครับ ตามงบประมาณของทางอบต.ซึ่งในปีงบประมาณนี้ก็จะมีการก่อสร้างนะครับ ไปจน สุดสายทางนะครับ ด้านในก็จะมีบ้านเรือนของชาวบ้านนะครับ ไฟฟ้าประปาก็คงอีกไม่นานนะครับ ก็คงจะ ผ่านหน้าแปลงที่ดินของเรา แปลงนี้มีหน้ากว้างอยู่ที่ 193 เมตรนะครับ ลึก 70 เมตร สามารถมาจัดสรรแบ่งล็อกเพื่อทำกำไรได้นะครับ บริเวณนี้จะมีลมพัดแรงทั้งวันนะครับ ดินจะมีลักษณะเป็นดินร่วนปนทรายนะครับ สามารถปลูก ผลไม้ได้นะครับ แนวเขตที่ดินนะครับ บริเวณนี้จะเป็นทางด้านทิศใต้นะครับ จะอยู่ติดกับ เสารั้วลวดหนามบริเวณนี้นะครับ ด้านนี้จะมีความกว้างอยู่ที่ 41 เมตรนะครับ ลักษณะเด่นของที่ดินแปลงนี้นะครับ จะมีหน้ากว้างนะครับ เกือบ 200 เมตร พื้นที่บริเวณรอบๆก็จะเป็นวิวภูเขานะครับ บริเวณนี้จะมีลมพัดแรงทั้งวันนะครับ สามารถมาสร้างที่อยู่อาศัยได้นะครับ จัดล็อกขายเพื่อทำกำไรได้ ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้นะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ